โอเค สวัสดีครับ วันนี้กัปตันจะ พามาแยก ต้นกล้า กระท่อมนะครับ เป็นพันธุ์ก้านแดงนะครับ นี่ นี่นะครับ ตั้งแต่น้าออส ต้องต้องขอขอบคุณน้าออสอีกครั้งนะครับ ที่ ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้น้อง มาให้แม่พานะครับ กับน้องกัปตันได้ทดลองเพาะดูนะครับ ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ต้นงอกดีมากเลยครับนี่ นะครับ อาจจะดูเหมือนเหมือนสูงนะครับแต่จริงๆไม่สูงนะครับเนี่ย แค่ไม่ถึงสองเดือนนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราก็จะมี อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ อุปกรณ์ก็ง่ายๆ เนี่ย เดี๋ยวเราไปคีบ จนแต่ว่าอาจจะไม่ต้องใช้แล้วนะ แต่ว่า เผื่อมานะครับ นี่คีบ ที่ถอนหนวด ง่ายๆครับ มีในบ้านเลย ไม้ก็ ไว้ เจาะ เนี่ย เอาไว้เจาะนะครับนี่ ตันรดน้ำมาแล้วนะครับ เพื่อเวลาเรานั้น เพื่อเวลาเราเอาต้นกล้าใส่แล้ว เราจะได้ไม่ต้องรดตอนนั้นนะครับ แค่ฟอกกี้ฉีดฉีดพอให้ชุ่มนะครับ เป็นไม้อันนี้ไม้ไว้เจาะหลุมนะ มันไม่ได้หาไม้จิ้มฟันมาไว้ ก็เลยคืออะไรที่หาได้ก็ เอานั่นนะครับ ง่ายที่สุด ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้อง นั่นนะครับ นี่ นี่คือต้นกล้าที่เราจะแยกนะครับ นี่ เห็นไหมรากนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูดูรากนะครับนี่ นี่ครับ พอกัปตันแยกมาข้างนอกครับมันมันจะ เปลี่ยนและเปลี่ยนดินใหม่กระต้นก็จะขึ้น ยาวนะครับนี่ แนะนำนะครับ แนะนำนะครับ อย่าโรยต้นกล้าจนชิดจนเกินไปนะครับ นี่นี่ก็ยังถือว่าชิดไปอยู่นะครับเนี่ย นี่ผมแยกออกมานะครับอันไหนที่ต้น เล็กๆไม่สมบูรณ์ผมทิ้งหมดเลยนะครับ ก็จะมาอนุบาลใส่ตะกร้าไว้นะครับ ฟอกกี้ฉีดนิดนึงครับ ดินมันมีความชื้นเนี่ยแต่ว่าตันต้องการให้มันชื้นอีกนะครับ นี่ ทำไมครับได้ยินเสียงนกเสียงอะไรนะมันมีนกเขาร้องด้วยนะ โอเค เดี๋ยวกัปตัน จะ อันนี้อัดคลิปมาให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น ต้น กล้านะครับที่แม่พานะครับให้น้องกัปตัน เป็นคนเพาะให้แล้วก็ลองทดลองปลูกนะครับ ทดลองเพาะดูนะครับ ซึ่งได้ความอนุเคราะห์มาจากน้าออสนะครับ หรือ คุณน้าเทวฤทธิ์นะครับหรือช่างออสนะครับที่รู้จักกันนะครับ เนาะครับ ก็มาก็ น้าออสส่งมาให้ก็ น้องกัปตันก็ได้ทดลองปลูกแล้วเอ้ยได้ทดลองขออภัยฮะได้ทดลอง เพาะนะครับปรากฏว่า เป็นที่ น่าพอใจครับนี่ กัปตันก็เลยนะมาลงคลิปให้ได้ดูนะครับ เดี๋ยวกัปตันจะส่งคลิปให้แม่พานะครับ ให้แม่พาได้อัปโหลดนะครับเป็นคลิปต่อเนื่องให้ในกับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมนะ จริงๆก็ดูแลไม่ยากนะครับการเพาะการอะไรก็ ขอดูเรื่องความชื้นเรื่องน้ำแค่นั้นเองครับ จริงๆพืชกระท่อมเนี่ยเขา ไม่สามารถที่จะขาดน้ำได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องการ น้ำเยอะจนเกินไปนะครับ ในระหว่างที่เขาเป็นต้นอ่อนๆนะเป็นต้นกล้าอ่อนนะครับ นี่นะครับ ดูนะนี่นะครับกัปตันจะให้ดูนะนี่ นี่เราก็จะให้ดูลักษณะ ประมาณสองนิ้วเนาะประมาณสองนิ้วครับนี่ ก็จะมีใบก็ประมาณ สี่ใบนะครับนี่สี่ใบครับต้นไหนสมบูรณ์สมบูรณ์ก็จะขึ้นมา สี่ถึงห้าใบนะครับนี่เห็นไหมต้นไหนที่ แข็งแรงแข็งแรงหรือที่เขาพุ่งนะครับที่อาจจะเป็นที่เมล็ดนะครับ เขาก็จะพุ่งได้สูงมาก โอเคเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่ภา Family ด้วยนะครับสวัสดีครับ